เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ เอ่ออย่างแรกก็ผมก็อยากจะ โทษนะครับ หายไป สิบสาม วันนะครับ คลิปล่าสุดคือ สิบสาม วันแล้วผมขอโทษแล้วกันเนี่ยไป สิบสาม วัน ก็น่าจะมีคนรอไฮลงไฮไลท์จนลากงอกคือตอนนี้ก็ ถามว่าเริ่มหรือยัง ก็บอกตรงๆว่ายังนะครับ ก็ ผมค่อนข้างที่จะเอ่อเล่น map อื่นตอนนี้นะครับ ตอนนี้ ไม่ค่อยได้เตะเอ็นเท่าไหร่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะนี่เริ่มที่จะเบื่อนิดหน่อยนะครับ ก็ ก็ผมก็ขอโทษที่หายไปนานนะครับ ก็พอดีว่า ช่วง สองสาม วันนี้ ช่วงเออ สองสามอาทิตย์นี้ก็เอ็นก็ค่อนข้างที่จะไม่มีอัปเดตเลยเลยนะครับ ก็โอเคก็กลับมาแล้วนะครับ ก็จริงๆเขาเปลี่ยนท่าเอฟเฟกต์ใหม่ เอฟเฟกต์การตรงการต่อยอะไร แล้วก็เอฟเฟกต์ระเบิดนะครับ ซึ่งเราจะมา เอ่อดูกันในคลิปหน้า ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นทางหน้าของตัวเจ้า Sticky Finger นะครับ เป็น stand เป็นระบบชุบที่เขาเอามาตั้งแต่หลายเดือนที่แล้ว แล้วก็เขาก็เอาออกนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาเอากลับมาแล้ว ซึ่งก็มีคนถามว่า เออ ผมทำยังไง ผมทำไม่เป็น เออ อู้เป็นครับ ถ้ามันมีระบบชุบอย่างเงี้ย อย่างนี้ Sticky Finger ก็โกง ซึ่งผมอยากจะบอกว่า อ่า ไอระบบชุบเนี่ย มันไม่มี มันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อเซิร์ฟเวอร์หลัก ต้องเซิร์ฟเวอร์ V เท่านั้นนะครับ ซึ่งเราต้องไปปรับตั้งค่า ซึ่งนี่นะครับ การตั้งค่าก็ อย่างแรกให้เรากดที่เมนู แล้วก็ วี ไอ พี อะไรสักอย่างนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ที่ไม่สามารถออกเสียงภาษาอังกฤษให้คุณได้ ซึ่งดูตามมาผมนะครับ ครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็จะมีเมนูข้างล่างสองเมนูนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าต้องที่กันไหน ซึ่งสองอันเลยแล้วกันนะครับ ก็ตอนแรกก็จะเป็นอันนี้นะครับ เป็น D อยู่นะครับ ก็ให้มันเป็น E นะครับ สองอันก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนนะ เออ ขออภัยแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าเรากดสองอันนี้ ก็จะตอนเวลาเราตายก็จะชุบให้ ซึ่งจะ อ่ะปิดก่อนนะครับ อ่ะนี่นะครับ ตายปุ๊บ ก็จะไม่ชุบให้นะครับ นี่นะ ก็จะตายแบบธรรมดาไปเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะมาเปิดแบบ เอ่อ แบบชุบกันนะครับ อ่ะ อ๋อ ของการเปิดชุบ ครับ สองอันเลย เพราะว่าผมไม่รู้ว่าสองอันนี้อันไหนนะครับ โอเค โอเค แล้วก็รีตัวปุ๊บนะครับ ก็จะเด้งอย่างนี้ แล้วก็จะมีเจโรโน่มานะครับ โอเค นี่นะครับ นะ ก็ถามว่าแบบมัน มันคือแบบ มันอย่างนี้มัน มันเลือด มันเลือดแบบ เลือดมันแบบอยู่คงที่ไหมถามว่าถามว่าเลือดมันอยู่คงที่ไหมมันไม่นะครับ มันก็จะอารมณ์เดียวกับฮาร์มอนนะครับ ฮาร์มอนที่ ใช้อะไรนะลมหายใจเฮือกสุดท้ายนะครับ แต่อันนี้จะกด skill ได้ทั้งหมดเลยนะ ซึ่งแต่ว่ามันจะ ได้เลือดคืนมาแค่ครึ่งเดียวนะครับ ซึ่งถ้าโดน damage อะไรก็นั่นแหละครับ ก็ งั้นนะครับ ก็ถามว่าโกงไหมสำหรับผมผมว่า ก็ใช้ได้นะ ก็ถ้ามีในระบบเกมจริงๆก็ค่อนข้างจะโกงมากเลยนะครับ โอเค ก็ดีตัวครับ ก็ตายยืนตายอย่างนี้เลย ครับ ประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว ทางด้านชุบที่เขาเอาออกไปตั้งนานแล้วนะ จริงๆ จริงๆเอ่อจริงๆเขาเอามานะครับ เอาแบบแบบส่งผลต่อเซิร์ฟเวอร์หลักเลยนะครับ ก็ สำหรับผมผมว่ามันก็ มันก็โกงนะ คือตัวอื่นมันไม่มีไงตอนนี้มันมี ซึ่ง ก็ถือว่าเอ่อไม่เอาเปรียบกันนะครับ โดยการเอาชุบมาใส่ในนี้เฉยๆ ก็ทุกคนในเซิร์ฟวีก็เออ ก็ใช้ ฟิงเกอร์ระวังกันหน่อยนะ เออ ก็ถามว่าโกงไหมผมก็โกงในระดับหนึ่งนะว่าเออตายไปแล้วอ่ะตายไปแล้วชุบแล้วสมมติว่าเลือดเราเนี่ยมีนิดเดียวแล้วเขาขึ้นมาเนี่ยมีเลือดครึ่งหลอดโอ้โหแบบ สู้ยังไงอะนะถ้าคุณแบบถ้าคุณแบบแบบแบบว่าตั้งตัวไม่ทันเลยพวกเนี้ยแบบ อืมหมดเลยนะ ก็โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเปิดเอ่อ ชุบนะครับของ Sticky Finger นะครับเอ่อเรียกโยโรโนมาเอ่อชุบชีวิตให้นะครับโอเค ก็มีน้องเขาบอกว่ามีอัปเดตนะครับ ก็ มีน้องเขาบอกว่ามีอัปเดตผมก็เลยมาทำให้นะครับ ก็ตอนแรกก็ หาไอ้นี่อยู่หาวิธีทำอยู่ตอนนี้ก็หาได้แล้ว ส่วนไฮลงไฮไลท์ก็ อ่าครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนเอา skin นะครับ ซึ่งเตรียม ข้อมูลข้อมูลเลยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ อ่าบ๊ายบาย
思いたこのでことといただいたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しいお願いなんてもうすぐもっともっと呼ぶから。